สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายความคิดเหมือนกันนะคะ คือมีสารคดีชิ้นหนึ่ง มองว่าระบบการเงินโลก โดยเฉพาะหลังปี 1971 เนี่ย มันทำงานคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองนี้กันนะคะ จุดเริ่มต้นสำคัญที่สารคดีเขาชี้เป้าไปเลยก็คือวันที่ 15 สิงหาปี 1971 ตอนนั้นประธานาธิบดีนิกสันประกาศระงับการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำแบบเขาบอกว่าชั่วคราวนะคะ
ครับผม คือก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยเรามีระบบที่เรียกว่า Bretton Woods นะครับ ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาตกลงกันว่าให้ดอลลาร์ผูกกับทองคำ แล้วสกุลเงินอื่นๆ ค่อยมาผูกกับดอลลาร์อีกที ก็เพื่อสร้างเสถียรภาพอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วทำไมระบบนั้นมันถึงจบลงล่ะคะ ในสารคดีเขาว่ายังไงบ้าง
ครับ คือในสารคดีเขาชี้ว่าเหตุผลหลักๆ เลยก็คือ สหรัฐตอนนั้นใช้จ่ายเยอะมากครับ เยอะจริงๆ ทั้งเรื่องสงครามเวียดนามเอ่ยโครงการพัฒนาสังคมที่เรียกว่า Great Society แล้วก็โครงการอวกาศอีก ใช้เงินมหาศาลเลย
อืม เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ พอเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ประเทศอื่นๆ ก็เริ่มแบบ ไม่มั่นใจแล้วนะครับ เริ่มแบบ เอ๊ะ ดอลลาร์ที่ถืออยู่เนี่ย มันจะมีทองคำหนุนหลังพอจริงหรือเปล่า ก็เลยเริ่มมีหลายประเทศมาขอแลกทองคำคืน
อ๋อ ก็เลยเป็นแรงกดดัน
ถูกต้องครับ จนสุดท้ายนิกสันก็เลยตัดสินใจประกาศระงับการแลกเปลี่ยนไปเลยในปี 1971 ซึ่งถึงแม้จะบอกว่าชั่วคราวนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันคือไม่เคยกลับไปผูกกับทองคำอีกเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ ซึ่งสารคดีมองว่าไอ้จุดนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหาเลย เพราะมันทำให้รัฐบาลเหมือนขาดวินัยทางการคลังไปนะครับ คือสามารถสร้างเงินขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณทองคำที่มีอยู่จริง ๆ แล้ว
พอไม่มีทองคำค้ำประกันปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นยุคที่เราเรียกว่าเงินเฟียตสินะคะ
ใช่ครับ เงิน fiat หรือ Fiat Currency ก็คือเงินที่แบบมีค่าเพราะรัฐบาลสั่ง แค่นั้นเลย ไม่ได้มีสินทรัพย์อะไรจริง ๆ หนุนหลังอยู่
สารคดีเขาเน้นความต่างตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ระหว่างสกุลเงินแบบนี้กับเงินจริง ๆ ที่ควรมีมูลค่าในตัวเองอย่างทองคำ
ใช่ครับ เขาแยกสองคำนี้เลย currency กับ money แต่ทีเนี้ยประเด็นที่มันแรงมากเลยก็คือ การที่สารคดีไปเปรียบเทียบระบบปัจจุบันกับแชร์ลูกโซ่นี่แหละครับ
นั่นสิคะ มันฟังดูรุนแรงมากเลยนะ กลไกที่เขาชี้แจงมันเป็นยังไงคะทำไมถึงเปรียบเทียบแบบนั้น
ครับ มุมมองของสารคดีเนี่ยเขาอธิบายกลไกไว้น่าสนใจนะครับ คือแชร์ลูกโซ่เนี่ยหลักการพื้นฐานง่ายๆก็คือ เอาเงินจากนักลงทุนคนใหม่ มาจ่ายผลตอบแทนให้คนเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องหาคนใหม่มาต่อเรื่อย
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องหามาในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ไม่งั้นระบบมันก็จะล่ม ทีนี้เขาเอาหลักการนี้มาประยุกต์กับระบบการเงินโลกยังไง คือเขามองว่า 1. รัฐบาลต้องการเงินใช่ไหมครับ ก็ไปกู้จากธนาคารกลาง อย่างสหรัฐก็คือเฟด ธนาคารกลางก็ไม่ได้มีเงินจริง ๆ นะครับ แต่สร้างเงินนั้นขึ้นมาในทางบัญชี ให้รัฐบาลกู้ โดยรัฐบาลก็จะออกพันธบัตร เป็นเหมือน IOU หรือสัญญาว่าจะใช้คืนให้
อือหือ
2. พันธบัตรพวกนี้รัฐบาลก็จะเอาไปขายต่อให้นักลงทุน ทั้งในประเทศแล้วก็ที่สำคัญคือต่างประเทศด้วย พวกธนาคารกลางประเทศอื่น ๆ ก็ซื้อกันเยอะ
ค่ะ แล้วจุดสำคัญคือรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคืนทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยล่ะคะ ถ้าตามแนวคิดนี้
นี่แหละครับ คือประเด็นที่สารคดีชี้เลยเขาบอกว่า วิธีเดียวที่รัฐบาลจะจ่ายคืนได้ ก็คือต้องกู้เพิ่มเท่านั้นครับ คือต้องออกพันธบัตรใหม่ สร้างหนี้ใหม่ขึ้นมา เพื่อเอาเงินนั้นน่ะไปจ่ายคืนหนี้เก่าพร้อมดอกเบี้ย
อ้าว แล้วดอกเบี้ยล่ะคะ ดอกเบี้ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ
ใช่ครับ ดอกเบี้ยก็มาจากหนี้ก้อนใหม่ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนั่นแหละครับ คือระบบมันต้องการหนี้สินที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ในอัตราเร่งด้วยนะครับ เพื่อให้มันดำรงอยู่ต่อไปได้ เหมือนแชร์ลูกโซ่เป๊ะเลย ที่ต้องหาสมาชิกใหม่หรือเงินใหม่เข้ามาตลอดเวลา แล้วก็ต้องมากขึ้นเรื่อย
โห ฟังดู น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วผลกระทบในชีวิตจริงที่เราท่านๆสัมผัสได้ล่ะคะ ตามมุมมองของสารคดีนี้มีอะไรบ้าง
ๆ ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องเงินเฟ้อครับอำนาจซื้อของเงินมันลดลงเรื่อยๆ เราเห็นชัดๆเลยของที่เมื่อก่อนเราซื้อได้ถูกๆ เดี๋ยวนี้ราคาไปไกลมากแล้ว
ใช่เลยค่ะ ของแพงขึ้นมากจริง
บางทีต้องทำ2จ็อบ3จ็อบหนี้สินส่วนบุคคลก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่าเขามีการตั้งคำถามกับตัวเลขเงินเฟ้อทางการด้วยอย่าง CPI อะไรแบบนี้
ๆ ใช่ครับครับ ในสารคดีก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน คือมีการตั้งข้อสังเกตว่า วิธีการคำนวณ CPI เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งบางทีการปรับเปลี่ยนนั้น อาจจะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศออกมามาดูต่ำกว่าความเป็นจริงที่คนทั่วไปรู้สึกกันนะครับ มีการแยกพวก Core CPI Headline CPI อะไรพวกนั้นออกมาอีก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเงินเฟ้อ
มีครับ อีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเลยคือ ความไม่สมดุลทางการค้าครับ อย่างสหรัฐเนี่ยขาดดุลการค้ามหาศาลเลย ซื้อของจากประเทศอื่นเยอะมาก ประเทศอื่นก็ได้เงินดอลลาร์ไปเยอะแยะเลย
แล้วทำไมเขาไม่เอาดอลลาร์มาแลกคืนล่ะคะ
คือถ้าเขาแลกคืนเยอะๆ ใช่ไหมครับ ค่าเงินของประเทศตัวเองก็จะแข็งค่าขึ้น สินค้าส่งออกของเขาก็จะแพงขึ้น แข่งขันยากขึ้น เขาก็ไม่ค่อยอยากทำอย่างนั้นกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เขาก็มักจะเอาดอลลาร์ที่ได้มาเนี่ยโอนกลับไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอีกทีหนึ่งครับ มันก็เหมือนเป็นการป้อนเงินกลับเข้าสู่วงจรเดิม ช่วยให้ระบบหนี้ของสหรัฐมันดำเนินต่อไปได้เรื่อย
แต่ผลเสียคือภาคการผลิตในสหรัฐก็อาจจะย้ายฐานออกไป เพราะต้นทุนสู้ไม่ได้
ถูกต้องครับ สารคดีก็ยกตัวอย่างเรื่องอุตสาหกรรมที่เคยรุ่งเรืองแล้วย้ายฐานไป อย่างเช่น อุตสาหกรรมยางในเมืองแอครอนอะไรแบบนั้นครับ
ถ้ามองด้วยมุมนี้วิกฤตปี 2008 ที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็เป็นแค่อาการที่แสดงออกมาเท่านั้นเองสิคะ ไม่ใช่ต้นตอจริง
ใช่เลยครับ สารคดีมองแบบนั้นเลยว่า 2008 เป็นแค่อาการ ไม่ใช่สาเหตุหลัก การเข้าไปอุ้มสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือ bailout ตอนนั้นเนี่ย ก็เหมือนแค่เตะกระป๋องถ่วงเวลาไปวันๆนะครับ
ๆ เหมือนแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาเพิ่ม
ประมาณนั้นเลยครับ คือแก้ปัญหาหนี้โดยการสร้างหนี้เข้าไปอีก แล้วเขาก็ชี้ว่าตอนนี้ระบบมันอาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า deleveraging คือภาวะที่แบบมันเริ่มรับหนี้เพิ่มได้ยากขึ้นแล้ว หรือรับไม่ไหวแล้ว
ซึ่งถ้าเป็นจริงตามโมเดลแชร์ลูกโซ่ที่ว่ามา นี่คือสัญญาณอันตรายแล้วสิคะ
อันตรายมากครับ เพราะระบบแบบนี้มันอยู่ได้ด้วยการสร้างหนี้ใหม่ตลอดเวลา ถ้าถึงจุดที่มันสร้างหนี้ใหม่ไม่ได้ หรือคนเริ่มพยายามจะจ่ายหนี้คืนโดยไม่กู้เพิ่มเนี่ย ระบบมันก็จะไปต่อไม่ได้ครับ อาจจะถึงขั้นล่มสลายได้เลย
ฟังดูน่ากังวลมากเลยนะคะ สารคดียังพูดไปถึงขั้นว่า อาจจะเกิดวิกฤตค่าเงิน หรือคนหมดความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ จะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงหรือ hyperinflation เลยไหมคะ
มีพูดถึงครับ มีการเปรียบเทียบกับกรณีในประวัติศาสตร์ อย่างเช่นไวมาเยอรมนีอะไรแบบนั้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง ผลกระทบต่อเงินออม ต่อมาตรฐานการครองชีพนี่คือ รุนแรงมากครับ
แล้วในบริบทแบบนี้ สารคดีเขามองเรื่องทองคำยังไงคะ เห็นว่ามีการพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ คือเขามองก็มองเป็นว่าในอดีตเนี่ยทองคำมันทำหน้าที่เป็นเงินที่มีวินัยในตัวเอง เพราะมันมีจำกัด รัฐบาลจะเสกขึ้นมาตามใจชอบไม่ได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีมุมมองที่ค่อนข้างcontroversial นิดหน่อยนะครับ คือกล่าวหาว่าราคาทองคำกับแร่เงินในปัจจุบันเนี่ยมันถูกกดให้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ถูกกดเหรอคะ โดยใครคะ
ครับ เขาอ้างว่าโดยกลุ่มธนาคารกลาง หรือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ผ่านกลไกต่างๆ เช่น การให้เช่าทองคำการขายทองคำในตลาดอะไรแบบนี้ครับ เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าเงิน fiat ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันยังมั่นคง แข็งแรงอยู่ มีการพูดถึงกลุ่ม GATA หรือคำพูดเก่าๆ ของอเลนกรีนสแปนด้วยนะครับในสารคดี
อือหือ มีประเด็นเรื่องที่ว่าทองคำกระดาษหรือสิทธิ์การถือครองทองคำอาจจะมีมากกว่าทองคำจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกัน คือมีการอ้างสิทธิ์ในทองคำผ่านสัญญาต่างๆ มากมาย แต่ถ้าทุกคนไปขอเบิกทองคำจริง ๆ พร้อมกัน มันอาจจะไม่มีทองคำจริงพอให้เบิกก็ได้ เขาก็เลยมีแนวคิดว่า ถ้าคุณถือมันไว้ในมือได้จริง ๆ คุณก็อาจจะไม่ใช่เจ้าของมันจริง ๆ อะไรทำนองนั้นนะครับ
สรุปแล้วแก่นหลักๆ ของมุมมองจากสารคดีนี้ก็คือ ระบบเงินเฟียตที่ใช้ดอลลาร์เป็นหลักหลังปี 1971 เป็นต้นมาเนี่ย มันมีกลไกการทำงานที่คล้ายๆ แชร์ลูกโซ่ คือต้องพึ่งพาการสร้างหนี้ใหม่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็นำไปสู่วัฏจักรของเงินเฟ้อหนี้สิน แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะไปต่อไม่ไหวในที่สุด
ใช่ครับ สรุปได้ดีเลยครับ แต่ถึงแม้ภาพที่เขานำเสนอจะดูน่ากังวลนะครับ สารคดีก็ไม่ได้จบแบบสิ้นหวังซะทีเดียว
อ้าวเหรอคะ แล้วเขาทิ้งท้ายว่ายังไงบ้าง
เขากลับมองว่าการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่วิกฤตอย่างเดียวนะครับ แต่มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ด้วยซ้ำในการถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว
โอกาสเหรอคะ ยังไงคะ
คือเขาเน้นย้ำความสำคัญของการที่เราต้องศึกษาหาความรู้เรื่องการเงินด้วยตัวเองครับ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ ไม่ว่าระบบข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ตาม การเสริมสร้างพลังให้ตัวเองด้วยความรู้เนี่ยสำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะรวมไปถึงการพิจารณาถือครองสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเองจริง ๆ อย่างเช่นโลหะมีค่า ตามความเหมาะสมของแต่ละคน อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่สารคดีเขานำเสนอไว้นะครับ ไม่ใช่การชี้นำนะ แต่เป็นการกระตุ้นให้เราตระหนักและเตรียมตัวครับ
เป็นการปิดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ คือเน้นความสำคัญของการศึกษาและเตรียมพร้อมด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกจากสารคดีนี้นะคะ
ยินดีครับผม